สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ท่ามกลางบรรยากาศฝนตก ลิ่นครับพี่น้องเนาะฝนตกลิ่นหรือว่าฝนตกพรำๆนี่แหละครับผม ครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้อง เก่ามาเชียร์กับเจมา ตามต่อครับพี่น้องเนาะเลขฝันพ่อไพบูลย์ แล้วก็เป็นเลขชุดสรุปพร้อมครับพี่น้อง โค้งสุดท้ายของพอครับผม อันนี้คือ เลขคำนวณเด้อครับพี่น้องเลขคำนวณพอเดี๋ยวจังใดเก่ามาเชียร์จะลงเทียบไปอีกครั้งหนึ่งครับผม อันนี้คือเพิ่นปล่อยไปแล้วครับ ครับตั้งแต่ต้องงวดพุ่นละครับผม แล้วก็มาเลขความฝันพอครับผม ก่อนหน้านี้ก็คือ ฝัน ว่า พอบ่ได้ใส่เสื้อผ้าครับพี่น้องเนาะยางอยู่เทิงตึกครับ หลายท่านก็คอมเมนต์ อ่าเป็นเกี่ยวกับอายุพอครับผมครับ เอาในคลิปนี้นะครับพี่น้องมีเลขฝันล่าสุดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม คืนวันพระที่ผ่านมานี่นะครับพี่น้องเนาะครับคืนวันพระที่ ยี่สิบแปดครับผมยี่สิบแปด ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขโค้งสุดท้ายพ่อไพบูลย์ฝัน อ่าโค้งสุดท้ายครับผม ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณพอได้ครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแล้วก็ไปตีความฝันซอยกันครับพี่น้องเนาะพอฝันแม่นเด้อครับผมครับพอฝันแม่นครับบ่ว่าจะเป็นสร้าง ตก บอครับผมสร้างตกสร้างเก้าศูนย์ครับไก่สามตัวเก้าสามครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝันว่าตะของมีทองครับผม ฝันว่าพอพอมีทองเลขก็ออกอายุเพิ่นหกหกสามครับผมเพิ่นอายุหกสิบสามอย่างหกสิบสี่เด้อครับพี่น้องเสียดายเพิ่นเอาอายุที่ว่า ปีที่ว่าครบครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเดือนท่านนี้ฮอด ครับ เอาไปรับชมรับฟังน้ำกันกับพอเลยครับผม พอครับ กลับมาเชียร์สวัสดีพอไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับเก่ามาเชียร์ครับ
ครับพ่อ ครับเป็นยังไงพอความฝันล่าสุดนี่ครับเลขฝัน
ว่าสิ เออคิด เบิ่งเมื่อวานนี่นั่งหมดมือให้เก้ามาเชียร์อีกบ่น้อจังไดหามันออกเนาะ
ครับ
เพราะว่าเข้าพรรษาแหม
ครับพ่อ
ฝันที่แรกก็ฝันที่แรกก็นั่นล่ะฝันหนึ่งก็คลิปแรกนั่นล่ะฝันนี่
ครับ
พ่อย่านมันออกแหมคันมันออกมา ปฏิบ่บอกเก้ามาเชียร์อีกพ่อก็
<laughs> แม่นอยู่พ่อครับผม
งามันออกมา เอฟ ซี สิได้ เอ
เมียน
คลิปต่อเนี่ย
ครับ
อาฝนตกบ่ทั้งอุดรธานี
โอ้ ตกอยู่พ่อมันบ่แห้งครับผม
อืมสองมือเราอยู่ทั้งพี่ทั้งร้อยเอ็ดสิ
โอ้ย น้ำกันหมดเลย
ตก ตก
ครับ
น้ำก็หลายทั้งพี่
เข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วพ่อบาดนี้
แมนครับผม
สะสมน้ำไปเรื่อยๆ
อืมเอาเด้อที่ว่าความฝันเนี่ยฟังนะครับเด้อ
ครับพ่อ
พ่อฝันว่าไปงานหยังบุนี่งานแต่ว่าไอ้เก้ามาเชียร์มันคือมีแต่ผู้ชายอ่อยต่อยแต่ในงาน
ครับผม
มันนี้คนเป็นหลายร้อยคนเด้นั่งอยู่ไอ้มีแต่ผู้ชายอ่อยต่อย
ป้าตัวครับ
มันนี้เขาสิจับรางวัลพะนะมันมีอยู่สามรางวัลเด้อเก้ามาเชียร์นี่ฝัน
ครับผม
สามรางวัลพ่อบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ไปจับน้ำเขาวันนี้นะ
โอ้ฝันดีดีนี่
บ่คิดว่าสิได้ไปจับรางวัลน้ำเขาบ่คิดว่าสิได้รางวัลน้ำเขา
ครับ
คนที่หนึ่งที่สองผ่านไปเขาได้รางวัลนี่ยังก็บ่ฮู้ดอกสองคนน่ะแต่ว่าพ่อไปจับเดี๋ยวเขาว่าพ่อได้ได้เลขแปดพะนะ
จับได้เลขแปด
ครับในฝันน่ะเขาว่าจับได้เลขแปดเอารางวัลที่หยังเลขแปดพ่อก็ยังคิดอยู่เพราะว่าคนหลายหลายมีแต่ผู้ชายชายหนุ่มๆจับได้เลขแปดนี่ล่ะความฝันมันก็มีตอนนี้ล่ะฝันวันพระของเมียมาตีสามกว่าๆตีสี่นี่ล่ะ
ครับผม ครับพ่อได้เลขแปด
ครับเช้าวันพระวันที่ยี่สิบแปดครับ
ที่ไปจับนี่มันเป็นเป็นโถหรือว่าเป็นจังไดบ่อันที่ภาชนะ หรือว่าเขาประกาศมาซื่อ
เขาประกาศครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าอันพ่อได้เลขแปดพะนะ
พ่อได้เลขแปด
อืม ได้เลขแปดพ่อบอกเก่ามาเชื่อกันนะหาออกว่าสนดอก
<laughs>
<laughs>
แปดยังละพอบาทนี่
จักสิบนจักสิล่างเด้อเก่า
ครับผม
มาเชื่อแต่ว่าพ่อสิตีให้
ครับ
ในงานนั่นพ่อว่ามัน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 ยังตีแหม่ไอ้มันได้สามรางวัลแหม
อ๋อ
มันมีแค่สามรางวัลมีแค่สามรางวัลพ่อก็สิเอาอันนี้ละใส่เอาแปดสามสามแปดกับมีตะปูไส้อ้อยต่อยแปดห้าห้าแปดเท่านี้ละ
ครับ
ก็มาเชียร์เขียนในชุดเดียวโลดห้ามาบนสามห้าแปดสามก็ได้เฮ้ยสามแปดห้าก็ได้ครับ
ห้าแปดสาม สามแปดห้า
ก็มาเชื่อกันกันสามอยู่คือสี่นี่แหละ ว่าแปดสามกับสามแปดนี่แหละ
โอ้น้องปอเนาะ
คันสามอยู่อีกได้นี่
สังเกตให้ดีเด้อครับผม
มันมันมันมีสามรางวัลเด็ก
ครับ
ในฝันมีสามรางวัลครับ
ที่พ่อพอฝันเห็นไก่สามตัวเนาะ นี่แหละครับผมระวังให้ดีครับออกเก้าสาม
แมน
อันนี้เป็นฉลาก สามคนครับผมสามรางวัลพอจับได้แปด สามแปดครับพี่น้อง
เขาบอกว่า พ่อได้เลขแปดนะ นี่แหละในฝัน
น้ำพอก็เป็นหาเนาะพ่อเนาะเป็นหาเป็นผู้ชายก็หา
มันมัน แม่ ผู้ใต้ก็หานี่แม้มันสิมาบนมาล่างกับบ่ฮู้เด้อเลขฝันชุดนี้
ครับ นี่นะครับผมเม็ดเดียวอ๋อสองเม็ดครับผมแปดสามก็แปดห้า
ครับครับ
แต่ว่าเลขสามตัวนี่ถือว่าเป็นเม็ดเดียวแต่ว่ากลับน้ำหมุนน้ำครับพี่น้องเนาะ ห้าแปดสามสามแปดห้า ครับ
ครับ
โอ้ แต่พอฝันแบบนี้ตะเก้านี่ ตามข้อมูลนี่บ่พลาดดีครับพี่น้องชัดเจนจังสิครับเพียงสั่งตกสั่งครับผม ครับ จักรยานก็ยังมีส่วนนี่พอที่ผู้ชายผู้เฒ่าจูงจักรยานที่ออก ออกเจ็ดแปดบ่พอ
แมนแมนครับ
เจ็ดเก้าหรือเจ็ดแปดนี่นะครับผม
แมนครับ
ครับ แล้วก็มา
เจ็ดแปด
แล้วมาไก่นี่ครับผม ไก่สามตัวนี่
ครับครับนั่นล่ะไอ้ ก็ก็มาเชื่อพ่อว่าเขาพรรษานี่ต้องแม่นเด้
อืมครับผม
ฝันต่อหางเลขกับเขาพรรษาไหมฝันที่แรก
ครับ
อันนี้ก็อยู่ในพรรษาอยู่พ่อคิดว่าต้อง ต้องถือละไป
ครับ ที่พ่อน้ำเชี่ยไป ล่วงไข่โยนสารปูไหมพ่อ ได้แปดมาสามตัวเลย <laughs>
<laughs>
โอ้ อันที่ลงคลิปไปน้ำเชี่ยไปล่วง เศร้าไปเศร้าไปขึ้นมาได้แปดเอาลงไปไหมเศร้าขึ้นมาก็ได้แปดอีก
เออ
เอาลงไปไหมเศร้าขึ้นมาก็ได้แปด จนว่า
โอ้ย
จนว่าถามว่าทั้งในมีแต่แปดบอกน้ำเชี่ยก็ไปโคเลหากับพ่อแมนมีตัวอื่นอีกอยู่
งวดนี้บอกเก่ามาเชียร์
งวดนี้ครับผมงวดนี้ ที่ไป้
โอ
น่าจะ ช่วงก้อนเขาพรรษาหรอพ่อ
อืมนี่แหละนี่แหละพ่อว่าถึงโอ้มันคือฝันแปลกจังนี้ว่ะ
แปดสาม ครับ เอาลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ถ้าพ่อก็ยังคาใจครับผมถ้าบ่บอกอะจะว่าทั้งสั้นทั้งสี่ครับพี่น้องเนาะเพื่อถือมาพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ก็จะได้โชคไปนำกันครับ เอา สำหรับ คลิปนี้ครับผมก็มาเชียร์ก็ขอบคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับพ่อ ครับ
ครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพ่ออยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ ติดตามพอไว้เด้อครับพี่น้องครับเลขฝันเพิ่นนี่ครับเพิ่นฝันแม่นอีหลีครับพี่น้องเนาะ แต่ว่ากับ บางบางงวดกับมีหลุดครับผมตีอาจจะตีผิดพลาดไปครับผมคือจัง งวดที่ออก สามเก้าครับพี่น้องเนาะสามเก้าถ้าจำบ่ผิด แต่ว่าเพิ่นกับฝันเห็นเห็นสาเด้ครับผมเห็นสาน้ำครับผม ครับเห็นสาน้ำอยู่ ครับแต่ว่างวดนั้นรู้สึกว่าจะไปตีเป็นซีครับผมพี่น้องเนาะ ไปตีเป็นซีครับ เพราะว่าสาเป็นซีแก่แต่ว่าครับ นั่นน่าจะเป็นงวดงวดเดียวครับผมที่เพิ่นฝันแล้ว ตีผิดหรือว่าฝันบ่เข่าครับนอกนั้นนอกเหนือจากนั้นเข่าหมดเด้อครับพี่น้องเข่าหมด ครับ แล้วมาเบิ่งงวดนี้ครับพี่น้องเนาะงวดนี้เบิ่งไปนำกันครับตอนแรกเพิ่นกับฝันเกี่ยวกับตัวพอล่ะครับผมบ่มี บ่ได้ใส่เสื้อผ้าครับผมที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็คือ อ่าวันพระครับพี่น้องเนาะฝันว่า ไปจับ สลากรางวัลนี่ครับผมมีสามรางวัล เพิ่นคนที่สามครับผมเพิ่นไป จับสลากได้ เลขแปดครับพี่น้องเนาะได้เลขแปดก็เลยตีมาเป็น แปดสามสามแปด แปดห้าห้าแปดครับผม ครับ สามตัวก็จะมีสามอ่ะ สามแปดห้าครับผม ห้าสามแปดครับผมวนอยู่นี่นี่แหละครับพี่น้องเนาะจริงๆเลขสามตัวนี่เป็นเลขขยันมานำกัน พ่อๆกับ อ่าสามเก้าห้าครับพี่น้องเนาะถ้าเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำ อ่าได้เคยทำคลิปหรือว่าเบิ้งเลขพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะทราบดีครับผมว่าเลขมักจะออก นำกันทั้งสี่ครับผม ห้าแปดสามกับมีครับผมน่าจะ มีทุกปีครับพี่น้องเนาะเลขสามตัวนี้ เอาพิจารณาเบิ้งไปนำกันเด้อครับพี่น้องเลขฝันพ่อไพบูลย์โค้งสุดท้ายครับ ท้ายคลิปนี้เกามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน มีเลขเด็ดเลขดังมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภสามตัวสองตัวตรงๆเด้อครับผมหนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ